สวัสดีครับ ผมชื่อ Chanin Deaw-asa นะครับ รหัส 155 0217085 นะครับ วันนี้จะมาทำ Mind Mapping วิชา MK314 เราจะมาทำเรื่อง แรงจูงใจและความต้องการนะครับ เป็นยังไงมาดูกัน อย่างแรกนะครับ แรงจูงใจและความต้องการ อย่างแรกก่อน แรงจูงใจเนี่ยจะมีหลักๆจะมี หัวข้ออยู่ 4 หัวข้อ นะครับ แรงจูงใจคืออะไร แรงจูงใจคือ สิ่งที่เป็นกระบวนการชักจูง ที่ให้เกิดขึ้นในตัวบุคคลและทำให้ อยากมีพฤติกรรมต่างๆ โดยออกมา ที่ตัวเองอยากทำตามใจปรารถนานะครับ ลักษณะอย่างแรกคือ ลักษณะ สำคัญของ แรงจูงใจเนี่ยมีอะไรบ้าง มันมี 3 อย่าง อันแรกคือ เป็นสิ่งเร้า อันที่2 เป็นสิ่งซึ่งต้องการได้รับการเสริมแรงนะครับ อันสุดท้าย เป็นตัวการที่ก่อให้เกิดพลังงาน มาอย่างที่สอง อิทธิพลมาเรามาดูอิทธิพลของแรงจูงใจเนี่ยมีอยู่ 5 อย่างนะครับ อย่างแรกคือ ทำให้สภาพร่างกายเปลี่ยนแปลง อย่างที่สองคือทำให้สภาพอารมณ์เปลี่ยน อย่างที่สามคือ ก่อให้เกิดความเคยชิน อย่างที่สี่คือช่วยสร้างความรู้สึก อย่างที่ห้าคือทำให้เกิดความ มุ่งหวัง นะครับ มาถึง ชนิดของแรงจูงใจ ชนิดของแรงจูงใจเนี่ยจะมีอยู่ 3 อย่าง จะมี ด้านร่างกาย อันแรกคือด้านร่างกาย อันที่สองคือทางสังคม และอันสุดท้ายคือส่วนของบุคคลนะครับ มาหัวข้อสุดท้ายของแรงจูงใจละ แรงจูงใจเนี่ยจะมีทฤษฎีอยู่ 8 ทฤษฎี อันแรกคือ สิ่งเร้า ทฤษฎีสิ่งเร้า อันที่สองคือทฤษฎีทางด้าน การเร้าอารมณ์ อันที่สามคือทฤษฎีทาง ความสัมพันธ์ ครับ อันที่สี่เป็นทฤษฎีแห่งการเรียนรู้ นะฮะ มาอันที่ห้าเดี๋ยวนะ อันที่ห้า อันที่ห้าเป็นทฤษฎี วิเคราะห์ อันที่หกเป็น ทฤษฎีสัญชาตญาณ อันที่เจ็ดเป็นแรงขับ และอันสุดท้าย เป็นทฤษฎี ความต้องการของมาสโลว์นะครับ อันนี้ก็เป็นหัวข้อหลักๆของแรงจูงใจ มา เรื่องของความต้องการต่อเลยแล้วกัน ความต้องการคืออะไร ความต้องการคือภาวะขาดแคลนของบุคคลในสิ่งที่จำเป็น เพื่อดำรงชีวิตอยู่รอด นะฮะ จะประกอบหลักๆแล้วความต้องการของมนุษย์คือมันมีอยู่4อย่าง ก็คือปัจจัย4นั่นเองมีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค และที่อยู่อาศัย จากนั้นกฎของมาสโลว์เนี่ย เขาได้บอกไว้ว่า มาสโลว์เนี่ยมีเป็นนักจิตวิทยามนุษย์ ได้จัดลำดับความต้องการนะครับ มี5ขั้น ซึ่งเริ่มจากพื้นฐานความต้องการทางกาย แล้วสูงขึ้นไปสู่จิตใจนะครับ คืออันแรกก็คือ อันแรกอย่างที่บอกเลยความต้องการทางกาย อันที่สองคือความต้องการ ความมั่นคงปลอดภัยนะครับ อันที่สามคือการยอมรับ อันที่สี่คือ มีเกียรติยศต้องการมีเกียรติยศชื่อเสียงนะฮะ อันที่ห้าคือต้องการประสบความสำเร็จในชีวิต มาหัวข้อสุดท้ายของความต้องการละ ความต้องการ ก็จะมีหัวข้อสุดท้ายคือการพัฒนาของมนุษย์นะครับ การพัฒนาของมนุษย์เนี่ย มันแบ่งเป็น4อย่างด้วยกัน คือความต้องการทางด้านร่างกาย ทางด้านอารมณ์ ทางสังคมนะฮะ และทางสติปัญญา อันนี้ก็เป็นความรู้ หัวข้อและก็หัวข้อหลักๆของเรื่อง ความต้องการและแรงจูงใจนะครับ ก็วันนี้ก็ขอมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ